ครับ
ถูกไหม
ตอนนี้คุณมีอะไรบ้างอ่ะมีละคร8เรื่องมีพิธีกร
เรื่องละคร8เรื่องพิธีกร5 รายการ
5 รายการ
มีงานสอนของบุ๋มอยู่แล้วแล้วบุ๋มต้องเรียนด็อกเตอร์ของบุ๋มอยู่ซึ่งจะรับปริญญากุมภาพันธ์นี้บุ๋มจะมีธุรกิจเครื่องสำอางเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ
อืม ซึ่งคุณคิดว่าตอนนี้ คุณไม่ต้องเกาะใครแล้วเพราะดังด้วยตัวเองอยู่แล้ว
คือ
บ้าน 30
เต็มที่อยู่แล้ว
อย่างนี้ดีกว่าครับพี่ก้องครับ
ล้านค่ะขอโทษ
โอ้
ชื่อพี่บุ๋มเนี่ยคือผมรู้จักตั้งแต่ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลเนี่ยคือดาราบางคนนี่เราไม่รู้จักเยอะขนาดนี้นะครับแต่ชื่อบุ๋ม
โอ้ อืม
แล้ว
ปนัดดาวงผู้ดีนี่ได้ยินตั้งแต่เด็ก
วงการกีฬาก็รู้จักบุ๋มเยอะเพราะบุ๋มก็
ครับ
อืม
นะเจ้าแม่มอเตอร์ไซค์มั่งกีฬานู่นนี่นั่นบ้าง
ถูกถูก
ครับ
คือบุ๋มทำงานมาเยอะแยะมากมายงานสังคมงานอะไรบุ๋มไม่จำเป็นต้องดังกว่านี้มั้งแล้ว
แล้วเวลา
คือ
ที่อย่างหนึ่งถ้าออกมาขนาดนี้แล้วโดนขนาดนี้อยู่บ้านดีกว่าไหมอ่ะ
แล้ว
ครับ
แล้วเวลาโดนอย่างนี้รู้สึกไงบ้างที่เขาพูดอย่างนี้มันรู้สึกไงบ้าง
หุยแรกๆร้องไห้นะ เมื่อคืนบุ๋มนอนไม่หลับเลยนะ
อืม
บุ๋มกับเพราะว่าที่นอนไม่หลับในหนึ่งคือ
คือเราตั้งใจจะทำความดี
เรากำลังทำอะไรอยู่มันต้องตั้งสติตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
สื่อถามหนักมากบางสื่อก็น่ารักบางสื่อก็ไม่น่ารักต้องใช้คำนี้
ครับ
คำถามโดนหนักสุดว่าไง
ไอ้เกาะกระแสคนตายดังอันเนี้ยเจ็บสุด
อืม
เพราะเราเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถ้าเรานึกภาพถ้าอันดามันเป็นอะไร
เพราะข่าวนี้มันไปกระทบถึงผู้ปกครองของเด็กคนนั้นด้วย
สุดๆอะ ใจอะอยากเมื่อวานก่อนอะอยากไปงานศพน้องแก้มอะไม่กล้าไป
ครับ
อืม
อะส่งแต่พวงหลีดไป
อืม
เขาก็เอาพวงหลีดผมไปคู่กับของท่านประยุทธ์เลยนะรู้สึกใจสั่นอย่าไม่ต้องขนาดนั้นแต่เพียงแต่อยากไปใจ
อื ม อืม อืม
ครับ
มันอยากไปอยากให้กำลังใจคนเนาะบุ๋มว่าคนสังคมไทยเราต้องการกำลังใจกัน
อ่า
ครับ
บุ๋มเองช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายมา7รายบุ๋มพูดอย่างนี้เลยว่าคนที่มีชีวิตอยู่ไม่สามารถใช้ชีวิตในสังคมและบ้านเดิมได้สักทีพี่
แต่คุณไม่เคยออกข่าวเนาะ
ออกทำไมหนู
ครับ
เออ
สร้างโรงเรียนมากี่ที่แล้ว
เคยช่วยมา7
เออ
อ่ะพี่รู้จากพี่โอ๊ตใช่ป่ะ
รายแล้วเหรอครับ
ใช่
หนูสร้างโรงเรียนมา 7-8 ที่
เขาทำเองจริงเขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
ครับผม
สร้างโรงเรียนมา 7-8ที่แล้ว
ไปสร้างโรงเรียนต่างจังหวัดมาแล้วก็พี่ไม่เห็นคุณไม่เคยเห็นข่าวที่คุณออกไปช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ป่วยเป็นเหยื่อนะไม่เคยเห็นนะ
ไม่จำเป็น
อืม
เพราะคุณไม่ได้อยากจะเป็นข่าวตรงนั้น
เราเข้าไปให้การช่วยเหลือยังไงครับ
ช่วยคือช่วยก็ช่วยคือช่วยก็แค่นั้นหนูคิดแค่เนี้ยช่วยคือช่วย
อย่างที่ผ่านมาที่บอกว่าเคยช่วยคนที่ถูกข่มขืนใช่ไหมครับได้ให้การช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ค่ะ เด็ก คนหนึ่ง 2 ขวบเองโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน
ครับ ครับผม ครับ
กว่าเด็กคนนี้จะพูดได้เนี่ยกลับมาเจอมีเพื่อนมีอะไรที่กล้าเจอสบตาคนได้
อืม
2 ปี 4 ปีกว่าพ่อมันออกมาอีกแล้วพ่อเลี้ยงมันออกมาแล้วรอรับตัวลูกออกจากโรงเรียนเพื่อ
ครับ
ฮะ
กลับไปจริง
อืมเขาให้กลับไปอยู่ด้วยกันด้วยเหรอครับ
โอ้ย
ๆหนูจ่ายตังค์ให้ครูอย่าเอามันออกมาเถอะนะให้อยู่กับครูต่อไป หนูต้องเล่นกันอย่างนี้เลย
อืมน่ากลัวจริง
พูดแล้วขนลุกอย่างเงี้ยคุณเคยคุยกับเหยื่อไหม
อืม อืม
เหยื่อส่วนใหญ่ไม่มีทางอยู่บ้านเดิมได้ เหยื่อส่วนใหญ่ต้องย้ายเพราะว่าคนไทยเป็นสังคมปากว่าตาขยิบ
เพราะเขา
ๆใช่ครับ
หนูอุ้ยน่าสงสารจังเลยหนูโดนอะไรมาแล้วหนูไปเดินยังไงให้โดน
อืม
อืม
เหมือนโดนข่มขืนซ้ำปะ
อืม
นักศึกษาป.โทที่โดนบนรถไฟเมื่อปี 2544 ต้องไปอยู่เมืองนอกแล้วค่ะ
อยู่ไม่ได้เมืองไทย ถูก
และปัจจุบันนักโทษที่กำลังโดนติดคุก9 ปีกำลังจะออก
ครับ
อืม ออกมาอีกเนี่ยเราก็ต้องติดตามพฤติกรรมอีกนะ
อืม
ว่าพฤติกรรมเขาจะว่ายังไงบ้างไหม
ไม่มีใครตามหรอกจนกว่าจะมีคนจับใหม่ได้ป่ะ
โอ้
เอาแค่ทุกวันนี้เด็กที่หายไปยังหากันไม่เจอเลยครับตั้งหลายคน
แล้วมีอีกหลายคดีข่มขืนที่ไม่ขึ้นทะเบียนเพราะตำรวจไม่รับฟ้อง
อื
ครับผม
มนี่คือสิ่งที่คุณบุ๋มกำลังเรียกร้องว่าอยากให้แก้กฎหมายอันนี้ซึ่งหลังจากที่จับได้แล้ว
สักนิดคือบุ๋มแค่ว่าในเมื่อเรามีกฎหมายแล้วกรุณาทำกฎหมายให้มันศักดิ์สิทธิ์กว่านี้ได้ไหม
อ่า
มันคือการดำเนินการพิจารณาคดีให้ศักดิ์สิทธิ์กว่านี้
อืม อืม
ถ้าใครต้องประหารก็ประหารไปเถอะคุณถามจริงๆเหอะหลักมนุษยสิทธิมนุษยชนแล้วคุณเคยมาคุยกับพ่อแม่เด็กไหมว่าเขาอยู่ต่อไปกันยังไงแล้วนักโทษเหล่านั้นคุณต้องการหนึ่งคนเนี้ยเดินในสังคมจริงๆเหรอเมื่อเขาทำโทษเมื่อเขาทำผิดครั้งที่สองและครั้งที่สามครั้งแรกเราอาจจะคุยกันในการลดหย่อนโอเคเข้าใจ
อืมอืม อืม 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 เพราะที่สองเราไม่ควรแล้วล่ะ
ครับ
ไม่ควรเห็นป่ะ
เพราะว่า
อืม
อย่างสมัยก่อนนี่อาจจะไม่มีพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มันก็อาจ
ทุกคนบอกไม่ควร
อืม
จะต้องเผื่อไว้สำหรับคนที่แบบเป็นแพะไม่ได้ผิดจริงบ้าง
อืม
คือหลายคนบอกเอาไม่กลัวแพ้เหรอใช่ไหมมีคำถาม
แต่ว่า
อืม
ครับ
นี้เกิดขึ้นแล้วบุ๋มไม่กลัวแพ้เหรอว่าจะเกิดอยู่ในข่มขืนที่ผู้หญิงจะแบล็กเมลหรืออะไรบุ๋มถามหน่อยยาเสพติด
อืม
ลักเล็กขโมยน้อยคดีแม้กระทั่งเศรษฐกิจคดีแพ่งมีแพ้ไหม
ครับ มีครับ
อืม
จบ
ครับผม
อ่ะ
อืม
คุณบุ๋มไม่ใช่แค่นั้นนะหลังจากที่คุณโดนคนหาว่าเกาะกระแสคนตายดังก่อนนู่นยังไงคุณก็ยังโดนคนเนี่ย
เปรียบ
วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะ
ไม่เหมาะสมกับการเป็นแกนนำที่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายชุดว่ายน้ำไม่เหมาะสมตัวยั่วยุ
เออ เขาบอกคุณเน่ยเป็นตัว ยั่วยุให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
ตายฟังแล้วน่าจะดีใจ
แล้วก็ทำให้เกิดคดีเกิดขึ้น
อืม
คือผมถามคำหนึ่ง
อืม
ถ้าบุ๋มเลิกใส่ชุดว่ายน้ำผู้ชายเลิกหื่นป่ะ
อ่ะ อันนี้ต้อง
ยังมีได้
ถามผู้ชายเพราะพี่ไม่ทราบพี่เป็นครึ่งหนึ่ง
แล้
ครับครับ
วจะเลิกหื่นไหม
ผม ไม่เลิกก็ได้ครับ
คือ แล้วส่วนใหญ่แล้วคุณเคยถามผู้ต้องหาจริงๆไหมคะว่าที่เขาไปข่มขืนคนจากดูรูปบุ๋มแล้วไปข่มขืนป่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเหยื่อที่โดนเนี่ยเด็กๆที่โดนเนี่ยมันแต่งตัวเซ็กซี่กันตรงไหน
แล้วคุณคิดว่า หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะไอ้ที่มันเป็น
ไม่ในฐานะผู้ชายขอพูดหน่อยก็คือแบบว่า
อ๋อ
ถ้ามันหื่นมันก็ไม่ต้องไปข่มขืนคือเราไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายคนอื่น นึกออกไหมครับ
ช่วยตัวเองได้ปะ
ทำร้ายตัวเอง
อืม
อย่างน้อยทำอะไรตัวเองไปขอบคุณแต่อย่างน้อยเนี่ยนะ
อืม อืม
มันก็ควรที่จะคือคุณไม่มีสิทธิ์นะต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเดินแก้ผ้าผ่านหน้าคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขืนเขา
อืม
ครับ
อืม แล้วคุณคิดว่าไอ้การที่แบบว่า มีภาพแฟชั่นที่เป็นภาพเซ็กซี่มาเยอะๆเงี้ย
ค่ะ
มันมีผลไหม
ประเทศญี่ปุ่นหนัง AV เยอะกว่านะ sex shop เกลื่อนนะแต่อัตราการข่มขืนต่ำกว่าบ้านเราเยอะเพราะอะไร
อืม กฎหมายเขาแรง
ถูก
อืม
ใช่ครับแล้วก็กฎสังคมเขาก็แรงมากคือ
กฎหมายเขา
ใช่กฎ
ถ้าเกิด
แรง
สังคมเขาก็แรง
อืม
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องถามกลับตัวพวกเราเองว่าหลายคนบอกแล้วถ้าเกิดจะข่มขืนแล้วไปประหารเขาเลยเนี่ยมันถูกต้องไหม
อืม อืม
คุณไม่กลัวเหรือว่าฆาตกรเนี่ยจะฆ่าเหยื่อเลยแทนที่จะปล่อยให้เหยื่อรอดแล้วที่ผ่านมามีรอดกี่คน
อืม
แล้วที่ผ่านมากฎหมายเรายังไม่ขึ้นขนาดนี้ เรายังนี่เลยนะ
นี่ ขนาดที่ผ่านมากฎหมายเบาๆมันยังฆ่าทิ้งเลย
เรายังฆ่าเลย
อืม
ถูกมันยังโยนน้องเขาทิ้งลงเลย
ครับ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะแยะมากมาย คุณมีท้อบ้างไหม
ร้องไห้มี
แล้วคุณยังจะเดินหน้าสู้ต่อไปไหมคุณบุ๋ม
พอเห็นตาดำๆของลูกแล้วมันถอยไม่ได้พี่
อืม
ครับ
มันรู้สึกว่าแล้วลูกฉันจะโตไปในสังคมยังไง
อืม
ลูกฉันมันจะเดินโดยที่มีสุนัขจิ้งจอกเดินเยอะขนาดนี้อีกหมื่นกว่าคนกำลังจะออกจากคุก
อืม
ลูกฉันจะอยู่ยังไง
และต่อสู้มาหลายปีแล้วหลายคดีแล้วนี่ก็คือ
อืม
ใช่
อยากจะผลักดันกฎหมายนี้ให้เป็นจริงเนี่ย
แต่วันนี้ผมดีใจนะ
ครับ
อืม
NGO ออกมา
อืม
ฝ่ายนักวิชาการออกมาฝ่ายนู่นฝ่ายนี้ออกมา
คือมีหลายภาคส่วนออกมาช่วยกันออกความเห็น
ดีใจ มันต้องออกมาพูดแม้กระทั่งเหยื่อ
ครับ
อืม
ก็ออกมาพูดมันต้องอย่างเงี้ย
คือมันจะสำเร็จไม่สำเร็จก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้คนได้ออกมาคุยกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาครับ
ใช่ค่ะมันต้องเห็นความชัดเจนค่ะแล้วบุ๋มว่าเยาวชนสามารถเลือกอนาคตของเขาเองได้ว่าเขาอยากอยู่ในสังคมที่ปลอดภัยยังไง
แล้ว
ครับ
บุ๋มเป็นแค่แก
ทำไมคุณต้อง
นกลาง
เลือกนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกว่าในการที่จะ
อ๋อ แกนนำใช่ไหม
กันนำอืม
ตอนที่บุ๋มต้องลงไปสอนที่อาชีวะนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นคิวที่บุ๋มบุ๊กไว้ล่วงหน้า2 เดือนแล้วค่ะ
ฮะ
เพียงแต่ว่านครศรีธรรมราชน้องๆพอเขาเห็นบุ๋มทำเรื่องนี้เขาก็ทำไวนิลต้อนรับเลยเขาทำป้ายประหารสถานเดียวต้อนรับเลยเพราะอะไรเขาพาบุ๋มไปที่รถไฟขบวนนั้นที่น้องแก้มขึ้นเขาคือผู้โดยสารที่ต้องขึ้นรถไฟอันนั้น
อืม อืม อ
อืืม
ม
โอ้โหก็เลยผูกพันกับรถไฟเลย
เขา ยังไม่สามารถที่จะส่งใบให้บุ๋มได้เพราะเขายังไม่ถึง18
อืม
แต่เขาบอกผมพวกหนูขอบอกได้ไหมว่าอนาคตพวกหนูจะเป็นยังไงอ่ะ
หนูก็ต้องขึ้นคันนี้เหมือนกัน
หนูก็ต้องขึ้นคันนี้เหมือนกัน
อืม
เพื่อจะเดินทาง
แล้วตอนที่ผมไปถึงสถานีรถไฟแม่ลูก2 คนยังต้องเดินทางอีกหลายคน
ครับ
เขาต้องมีความต้องการความปลอดภัยค่ะ
อืม
เด็กๆขอเลือกอนาคตของเขาเอง
คุณบุ๋มฮะตอนนี้รายชื่อมาประมาณเท่าไหร่ละ
เนื่องจากว่าผมประกาศ ตอนบ่าย 3วันอังคารนะคะวันนี้วันศุกร์ก็ไปรับมารอบแรกแล้ววันนี้วันหยุดก็เลย
อืม
ไปรษณีย์ปิด
อืม
วันนี้ที่นับอยู่ เกินหมื่นสำหรับวันเดียวที่ส่งกัน
อืม
เป็น EMS ส่งมาตอนแรกที่บุ๋มไปบุ๋มเห็น 4-5 ปึกบุ๋มก็ดีใจแล้วนะเพราะว่า มันวันเดียวอ่ะมันวันเดียวเองมันครึ่ง
อืม
ครับผม
วันเพราะว่าบุ๋มไปเปิดตอนเที่ยงวันรุ่งขึ้นด้วยความตื่นเต้นผลปรากฏเขาไปรษณีย์บอกเอ้ยวิ่งเข้าไปรับข้างในด้วยมีอีกเยอะ
อืม
2 กระสอบ
อืมจริงๆแล้ว
และโดยส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่ายังไงก็ถึงแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ทุกคนก็
อ๋อ ถึง
concern เป็นห่วงกันอยู่แล้ว
เพราะพี่ก้องเนี่ยไปมาหลายจุดเนี่ยนะฮะก็ทุกคนก็บอกเขาจะซีหรอกให้คุณบุ๋มคือก็จะรอเจอตัวคุณบุ๋มแล้วก็ให้คุณบุ๋มเอง
ครับ ครับ
อันนี้ตรงบุ๋มต้องขอยืนยันอย่างนี้ว่าน้องๆที่จะไปรวมตัวกันที่พารากอนวันพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
บุ๋มไม่ได้เป็นแกนนำเพราะตำรวจวันนี้คสช.โทรหาบุ๋ม
ครับ
บุ๋มไม่ได้เป็นแกนนำ ที่ในการพาน้องๆไปแต่ทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงพลังอันนั้นมันสิทธิ์ส่วนตัวของเขาค่ะแต่ในการทำเรื่องของความถูกต้องและความดีอยากทำอะไรทำถ้าเกิดคุณบอกว่าบุ๋มเป็นการแก้ที่ปลายเหตุคุณอยากจะแก้เรื่องการศึกษาคุณก็ทำ
อืม
จบ
แล้วคุณบุ๋มจะไปด้วยมั้ยพรุ่งนี้ไปไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ไปค่ะบุ๋มต้องไปสอนหนังสือ
อ๋อไม่ได้ก็คืออ๋อคนก็คิดว่าคุณจริงๆไม่ใช่เป็นการรวมตัวของน้องๆที่เขารวมตัวกันเอง
ค่ะ เขารวมตัวกันเองไม่เกี่ยวกับบุ๋มค่ะเขาวางแผนกันตั้งแต่บุ๋มแถลงข่าวด้วยซ้ำไป
ที่จะไปพรุ่งนี้ไม่เกี่ยวกัน นะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับคือทั้งเรื่องของการแก้กฎหมายแล้วเนี่ยอยากจะทางบ้านครอบครัวเนี่ยมีอะไรจะฝากถึงผู้ปกครองน้องๆบ้างครับ
เออ
การที่บุ๋มออกมาในวันนี้เนี่ยบุ๋มคงเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้นค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นการทำให้กฎหมายเนี่ยมีความเข้มแข็งเพื่ออนาคตของลูกหลานได้เท่านั้น
อืม
แต่การแก้ไขปัญหาเรื่องของการข่มขืนมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันทุกฝ่ายโดยเฉพาะสถาบันครอบครัวที่จะต้องสอนให้ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของทางเพศที่เราจะต้องสอนพวกเขาว่าเขาจะหาทางออกในเรื่องเพศของเขาอย่างไร
ฮะ
โรงเรียนเองจะต้องสอนในเรื่องของจริยธรรมและการศึกษาให้ดีขึ้น
ถูก ถูกค่ะ
มันต้องหลายๆฝ่ายร่วมกันบุ๋มคนเดียวทำไม่ไหวหรอกค่ะ
นะฮะ
บอกอะไรแค่นี้ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ได้คุยประเด็นแรกกับคุณบุ๋มในช่วงนี้แล้ว
ครับยังมีอีกหลายประเด็น
ช่วงหน้าฮะ
ดูเป็นนางงามนะ
ครับผม
โอ้ประเด็น
ตอบอะ
คุณบุ๋มเรื่องนอกบทอีกนะกับดีเจแมน
ครับ
โอ๊ย
นะประเด็นเรื่องเกี่ยวกับนี่นะคะไม่หมดนะเรื่องการแต่งตัวที่มีเสียงว่าคุณไปโยงคุณกับคุณเจมี่บูเออร์
เบื่อพูด โอ้
อ๋อประเด็นการที่มีนักข่าวเขียน
acting แรงนะ acting แรง
ถึงคุณอีกนะคะ
acting ดูแรง
อ่ะตอนนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพบคุณบุ๋มต่อครับสักครู่เดียวครับ
<laughs> สักครู่ค่ะ
ค่ะกลับมาในช่วงของ Celebrity Wanted นะฮะกับคุณบุ๋มปนัดดาเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ ช่วงนี้ก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกเยอะที่ต้องคุยครับผม
ถูกฮะ มา go to the point แต่ละประเด็นดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยที่คุณบุ๋มเองเนี่ยมามีข่าวว่าคุณบุ๋มมีข่าวมาว่าคุณบุ๋มเนี่ยออกมาบอกว่าดีเจแมนเนี่ย
อืม
เล่นนอกบท
อืม
มีหอมไหลแล้วก็พอคัดปุ๊บก็ไปบอกกับว่าบอกว่าเออเนี่ยกับคุณใบเตยบอกว่าเออไม่มีอะไรนะเขานอกบทเองไปเคลียร์เอง
อ๋อ มันมาจากที่ไอ้บทมันไม่มีจริง
ในบทไม่
ไอ้ที่จูบ ไม่มี
มีหอมคือ
แล้วจูบที่จูบเนี่ยมี
ให้จูบหัวไหล่ให้
คุณ
ไหมครับ
จูบหัวไหล่
แม่เล่นเป็นอะไรกับคุณ
เล่นเป็นตำรวจที่เราจ้างให้คุมซ่องเรา
เออ
ค่ะเราเป็นแม่เล้าค่ะ
อ่า อ๋อเป็นมาม่าสั่ง
เออแล้วก็
เป็นมาม่าซังแล้วมี
เออ
ครับ
ผู้ชายกำลังนวดอยู่ดิฉันก็ใส่นุ่งผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่ะ
ประมาณนั้นเลย
ขอถามตรงๆเลยและสรุปว่ามีเกินจากที่เขาสั่งในฉากไหมครับ
ในซ้อมเออ
เอางี้ผู้กำกับสั่งให้ทำค่ะ
อ่าอย่างนี้
อื
นี่คือ
นี่เอง
ม
ความจริงบุ๋มว่ามันเป็นการโปรโมทละคร
ครับ
ค่ะ
อืม
และอย่างหนึ่งอีกฉากหนึ่งก่อนหน้านั้นที่จะถ่ายในฉากที่ดีเจแมนจูบหัวไหล่เนี่ยก็คือเป็นฉากที่บุ๋มจะต้องปรามเขาเรื่องของการโมโหอะไรมากมาย
อ๋อ
แล้วบุ๋มก็เลยต้องไปลูบหัวไหล่เขาผมก็บอกโอ้ลืมบทหมดเลยพี่บุ๋มมาผมทำผมสั่น
เออ
บุ๋มก็เลยหันไปตะโกนบอกใบเตยซึ่งนั่งอยู่ข้างๆฉากนั้นซึ่งรอเข้าฉากต่อไปใบเตยเล่นเป็นกะหรี่ในซ่องหนู
เออ เออเป็นผู้หญิงขายบริการ
ค่ะ <laughs> ค่ะตรงๆอ๋อค่ะสดๆค่ะ
นะคะรายการสดรายการสด รายการสดคุณไม่ได้เป็นเทป
ค่ะพอแล้วค่ะ
แล้วต้องขอโทษคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ค่ะต่อค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ในบุ๋มก็เลยตะโกนบอกใบเตยบอกว่าเอ้ยเตยฉันไม่มีอารมณ์ด้วยนะเว้ยไปเคลียร์กันเองคือเป็นแค่เย้าๆกันเพราะว่าเขาเพิ่งเป็นประเด็นข่าวกับเปิ้ลไอรีน
อืม
จบป่ะบุ๋มก็เลยบอกหันไป
แล้วกลายเป็นว่าเขาโกรธจริงเหรอครับ
และ
ไม่มีเป็นเรื่องเฮฮากันในกองถ่ายแต่ข่าวที่ออกมาเอาไอ้คำ
ไม่มีใช่ไหมครับ อืม
เอาสีนู้นกับสีนี้มารวมกัน
นั้นผสมค่ะ ซึ่งความจริงมีอะไรไม่มีอะไรเลย
ฉันถามคุณหน่อยแล้วคุณใบเตยมาอยู่หน้ามอนิเตอร์เฝ้าคุณเล่นเหรอ
ไม่ได้เฝ้ามันต้องรอเข้าฉากต่อไป
อ๋อเขาเล่นละครด้วยกัน
อ๋อคือเขามารอเข้า
ก็เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกันเนี้ยแหละ
เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกัน
อ๋อมารอเข้าไม่ใช่มายืนดูคุณเฝ้าอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วก็อ ยู่ในซ่องเดียว้กันด้วยทั้งหมดนั่นแหละ
โอ ยมันไม่เห็นจะสนใจอะไรเลย
อยู่เลยนะ
อยู่ในซ่องเดียวกัน
อ่าครับ
สถานที่เดียวกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
สถานที่บันเทิงครับผมขอโทษครับ
สถานที่เดียวกันสถานที่เดียวกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อแสดงว่าคุณก็ไม่ได้แฉอะไรเขาเลยเป็นประเด็นข่าว
ไม่มี
PR มาเอง
PR
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้ของแมนกับใบเตยหนูว่ามันไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาอยู่ในตรงนั้นน่ะเขาอยู่ในสถานที่เดียวกันวันนั้นพ่อใบเตยก็นั่งอยู่ตรงนั้น
คือตะโกนออกไปปุ๊บคอขาดว่างั้น
คือก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับผม
คือคุณก็ไม่มีอะไรกับน้องดีเจแม็กเหมือนกับน้องน้องในวงคนในวงการ
ต่างคนต่างทำงาน
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มี
โอเค
ครับผมอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดกันไป
อ่ะ
ครับ
PR ค่ะ PR